เขาบอกว่าจงเขียนทศนิยมซ้ำนะคะ ในรูปของเศษส่วนนะคะ เขียนทศนิยมซ้ำต่อไปนี้ในรูปของเศษส่วนเนาะ ซึ่งครูพูด วิธีการของมันไปแล้วนะคะ เป็นเป็นสูตรสั้นๆ ก็คือถ้าสมมติว่า มันซ้ำนะคะ มันซ้ำเนี่ย ก็ให้ใส่ตัวส่วนเป็นเลขเก้าถูกไหมคะ ตามจำนวนซ้ำ ถ้ามันไม่ซ้ำเท่าไหร่ก็ให้ลบตัวที่ไม่ซ้ำด้วยนะ แล้วก็ตัวส่วนก็คือให้ใส่แทนด้วยเลขศูนย์เข้าไปนะคะ เลขสองเป็นจำนวนเต็มนะคะ อยู่ข้างหน้าไม่ต้องเอามายุ่งด้วยนะคะ ก็ เขียนแยกต่างหากได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวเศษของเราก็คือสี่ สาม เก้านะคะ ลบด้วยตัวที่ไม่ซ้ำซึ่งมีตัวที่ไม่ซ้ำหรือไม่คะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยนะคะ มีสี่ สาม เก้าแล้วก็ซ้ำสี่ สาม เก้าเลยนะคะ ไม่ไม่มีตัวที่ไม่ซ้ำเพราะฉะนั้นก็โอเคเป็นพวกเดียวกันหมดก็ลบด้วยศูนย์นะคะ ซึ่งจริงๆแล้ววิธีการทำเนี่ยนะคะ หนูจะเขียนลบด้วยศูนย์หรือไม่เขียนก็ได้นะ ในวิธีการทำในข้อสอบหรืออะไรเงี้ยนะคะ หมายความว่าวิธีการหาเนาะถ้าสมมติว่าหนูรู้อยู่แล้วว่าอ๋อมันอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ต้องอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าวิธีทำ นะคะ เราจะต้องเขียนแสดงให้ดูนะคะ ให้ครูดูอย่างละเอียดนะ อ่ะ ทีนี้ ตัวส่วนล่ะ ตัวส่วนของมันมันซ้ำสามตัวให้ใส่แทนด้วยเลขอะไรคะ
เก้าสามตัวเก้าเก้าเก้าค่ะ
อ่า เก้านะคะ ก็ให้ให้ใส่เลขเก้าไปเลยสามตัวนะคะ จากนั้นเราก็ลบนะคะสี่ สาม เก้าลบศูนย์ก็เหลือสี่ สาม เก้านั่นแหละนะคะ แล้วก็ตัวส่วนของเราก็คือเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัดได้ไหมคะ พิจารณาสิตัดได้ไหม
ตัดได้ค่ะ
ตัด ได้หรือไม่ได้ลูก ได้หรือไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้นะคะตัดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะตอบนะคะสองเศษสี่ร้อยสามสิบเก้าส่วนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าได้เลยนะคะ จบแล้วหนึ่งข้อต่อไป ข้อที่สอง ข้อที่สองก็โจทย์คล้ายๆกันนะคะเป็นศูนย์จุด สามศูนย์ห้าหก สามศูนย์ห้าหกซ้ำนะคะซ้ำตั้งแต่เลขสามถึงเลขหกเลย ทีนี้เราก็มาเขียนนะคะ ตัวที่เป็นจำนวนเต็มเป็นเลขศูนย์เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเขียนอะไรนะ ก็เขียนตัวเศษได้เลย ตัวเศษของเรานะคะ ก็คือนำทศนิยมทั้งหมดมานะคะ ลบด้วยตัวที่มันไม่ซ้ำตัวที่ไม่ซ้ำมีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะ ไม่มีก็ลบด้วยศูนย์นะคะ ตัวส่วนของเราเป็นเลขอะไรคะ
เก้าสี่ตัวค่ะ
อ่าเลขเก้าไปเลยสี่ตัวนะคะ เพราะว่ามันซ้ำสี่ตัวนะคะ ก็ใส่เลขเก้าไป จากนั้นลบเสร็จแล้วก็เหลือเท่าเดิมนะสามพันห้าสิบหก ส่วนด้วยเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหมือนเดิมนะคะ ตัดได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ตัดได้ไหมคะ
ตัดไม่ได้ค่ะ
ตัดไม่ได้นะคะอ่ะถ้าตัดไม่ได้ก็ตอบ สามพันห้าสิบหก ส่วน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ได้เลยนะคะ ผ่านต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สาม บอกว่า ศูนย์จุด สี่แปดศูนย์ห้าสามสอง สามสอง ซ้ำนะคะ จำนวนเต็มไม่มีนะคะส่วนที่เป็นจำนวนเต็มไม่มีเราก็ไม่ต้องเขียนก็ได้นะคะแล้วเราก็เขียน ทศนิยมทั้งหมดนะคะทศนิยมทั้งหมดเอามาก่อนแล้วก็ลบด้วยตัวที่ไม่ซ้ำนะคะตัวไหนบ้างที่ไม่ซ้ำคะ
สี่แปดศูนย์ห้าค่ะ
อ่าสี่แปดศูนย์ห้านะคะนี่ตัวที่ไม่ซ้ำก็ต้องลบออกหมดเลยนะคะ จากนั้นตัวส่วนล่ะตัวส่วนเราใส่เก้าไปกี่ตัว
สองตัวค่ะ
อ่าเราใส่เก้าแค่สองตัวนะคะเพราะว่ามันซ้ำสองตัวแล้วใส่เลขอะไรด้วย ใส่เลขอะไรเข้าไปอีก ใส่แค่นี้เหรอใส่แค่เก้าสองตัวเหรอ
ไม่ค่ะ
ใส่อะไรอีก
ศูนย์ครับ
อ่า ศูนย์แทนเข้าไปนะคะซึ่งใส่เลขศูนย์ได้กี่ตัว
สี่ตัวค่ะ
สี่ตัวนะคะก็คือเลขศูนย์เนี่ยนะคะแทนจำนวนตัวที่มันไม่ซ้ำนะคะซึ่งมันมีจำนวนตัวที่ไม่ซ้ำอยู่ทั้งหมดสี่ตัวแล้วก็ใส่เลขศูนย์แทนเข้าไปนะคะจากนั้นเราก็ทำการลบนะคะอ่ะลบ ไปลบ ในกระดาษทดนะคะไปลบในกระดาษทด อันนี้ลบไม่ได้ไปยืมมานะคะสิบสองลบออกห้า เหลือเจ็ดอ่ะสองลบออกศูนย์เหลือสอง ห้าลบแปดไม่ได้นะคะก็ไปยืมมา สิบห้าลบออกแปด ก็เหลือเจ็ด เก้าลบออกสี่เหลือห้า นะคะแล้วก็ได้เท่านี้อ่ะ ลบกันเสร็จแล้วจะได้สี่เจ็ดห้าเจ็ดสองเจ็ด ส่วนด้วยเก้าเก้าศูนย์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  ตัดได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ได้ไหม ตัดได้หรือไม่ได้ตัดได้หรือไม่ได้ ตัดได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้นะคะตัดไม่ได้เราก็ตอบ เท่านี้เลยนะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ส่วนด้วย เก้าแสนเก้าหมื่น นะคะ ตอบเท่านี้แหละต่อไป ข้อที่ สี่ นะคะ บอกว่า เก้าจุดหนึ่งสองเก้าแปดสอง เก้าแปดสอง ซ้ำนะคะ จำนวนเต็มก็คือเลขเก้าก็เขียนแยกเอาไว้นะ จากนั้นก็เขียนทศนิยมทั้งหมดก่อนนะคะ ทั้งหมดมีเลขอะไรบ้างเอามาให้หมดเลย มีหนึ่ง สอง เก้า แปด สอง ลบด้วยตัวที่ไม่ซ้ำ ตัวที่ไม่ซ้ำคือเลขอะไรคะ
เก้าแปดสองค่ะ
ตัวที่ไม่ซ้ำนะ
สิบสอง
อ่าตัวที่ไม่ซ้ำนะคะ
สิบสองค่ะ
ก็คือเลขสิบสองนะคะ เราลบตัวที่ไม่ซ้ำออกนะ ตัวส่วนนะคะ ใส่เลขอะไรบ้าง
ใส่เลขเก้าสามตัวค่ะ แล้วก็ใส่เลขศูนย์อีกสองตัวค่ะ
อ่า ถูกต้องนะคะ มันซ้ำสามตัวแทนด้วยเลขเก้าไปนะคะสามตัว ไม่ซ้ำสองตัวก็ใส่เลขศูนย์แทนเข้าไปสองตัวนะคะ จากนั้นเราก็ลบนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ลบออกสิบสองนะคะ ก็จะเหลือหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย เจ็ดสิบนะคะ ส่วนด้วยเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยนะคะ ตัดได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เลยเหรอ ว่าตัดได้นะ อะไรตัดได้
ตัดศูนย์ได้
แม่สองครับ
เอาแม่สองอ่ะ
ตัดศูนย์
เอาแม่สิบเลยได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่า เอาแม่สิบตัดนะคะ เอาแม่สิบมาหารทั้งบนและล่างนะคะ เลขศูนย์ก็จะหายไปหนึ่งตัวนะคะ อ่า เพราะว่าเราหารสิบออกทั้งบนและล่างนะคะ ก็จะเหลือหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ดส่วนด้วย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ มีอะไรตัดอีก มีอะไรตัดได้อีกไหมคะ มีไหมคะ มีอะไรตัดได้อีกไหม มีหรือไม่มี มีหรือไม่มี มีไหมคะ มีไหมคะ ฮัลโหล มีหรือไม่มี มีหรือไม่มี
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะ ไม่มีแล้วก็ ตอบจำนวนเต็มเก้าเศษหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ดส่วนเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบนะคะ